ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนชิพความมันที่สัมผัสได้ การชิงชัยของนักมวยทั่วโลก รอบรองชนะเลิศกลุ่มแรก เพชรพัทยาซิลค์มวยไทย นักสู้พันลุย จอมดีเดือดจากชลบุรี ยอดวิทยาเสถียรมวยไทย จอมเก๋าหมัดสั่ง คนเหล็กเมืองกรุงเก่า เฟลิเป้ซูซ่า แซมบ้าสายโหด ขุนเข่าจากบราซิล ขุนพลเอกเมืองนนท์ดาวรุ่งจอมฝีมือจากภูเก็ต ร่วมด้วยขุนศอกทะเลคลั่ง เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับ นักชกจอมลุยจากแดนใต้ปะทะมังกรหมัดสั่ง อียู่ส่วน จอมอันตรายจากจีน พร้อมคู่มวยคุณภาพ ที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่องแปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ถ่ายทอดสดวันนี้หนึ่งทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด เงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ